หงเป่าสือแปลงนี้ 5 เดือนนะคะ ช่วงหน้าฝนเราก็จะมีปัญหาพวกศัตรูพืชนะคะ มีแมลงมากัดกินเยอะเลย แล้วก็มีเพลี้ยมีมดนะคะ เขาเริ่มที่จะติดดอกแล้วก็จับผลแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มห่อบ้างแล้ว อีกโรคหนึ่งนะที่มากับหน้าฝนก็คือโรคเชื้อราแอนแทรคโนสนะคะ ส่วนส้มก็เริ่มเป็นแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวถ้าฝนทิ้งช่วงสักหน่อยนี้ ถ้าฝนหยุดตกนี้ ช่วงตอนเย็นส้มก็จะได้ฉีดไตรโคเดอร์มาแล้วนะคะ ต้องฉีดทุก 3-5 วันเลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้มีความชื้นมาก พื้นที่ตรงนี้เดิมเป็นทุ่งนานะคะ แล้วก็ทำมาเป็นสวนฝรั่ง แล้วเราก็ทำเป็นยกล่องอย่างนี้นะคะ ยกล่องขึ้น เพื่อที่จะให้เขาระบายน้ำนะคะ นี่เลยค่ะ ได้เริ่มห่อบ้างแล้ว ก็ห่อต้นละประมาณลูก2ลูกนะคะ แล้วแต่ความสมบูรณ์ของต้น แล้วก็ต้องดูด้วยว่าต้นเขามีขนาดใหญ่ไหม ห่อมากกว่านี้ก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวกิ่งเขาจะหักแล้วก็เขาจะไม่ได้คุณภาพ ฝนตกชุ่มฉ่ำมาทุกวัน ฝรั่งเราก็จะโตไว แต่อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือต้องหมั่นสำรวจบ่อยๆด้วยนะ เมื่อเวลาที่ฝนหยุดตก หรือว่าฝนทิ้งช่วงเช้าหรือช่วงเย็นถ้าเขาไม่ตกแบบนี้ค่ะ เราก็จะมาฉีดไล่แมลง แล้วก็ฉีดควบคุมโรคเชื้อรานะคะ